ครัวหน้าบ้าน By นิรันดร์สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ต่างแดนแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคอีสานนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ฝั่งลาวด้วยนะครับทั้งเพื่อนที่อยู่ พี่น้องไตใหญ่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาทำคลิปแห่งครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ทำเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ อยากจะทำนะครับ <coughs> ก็อยากขอบคุณเพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อนๆที่ให้กำลังใจมานะครับ ในส่วนของในการคอมเมนต์ในส่วนของการกดไลค์ให้นะครับ ตรงนี้ทุกไลค์นะครับ หรือว่าทุกคอมเมนต์นะครับ มีค่าสำหรับผมนะครับ ก็รักษาน้ำใจ เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ให้ผมนะครับ ก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผม <coughs> เอาละครับวันนี้ครับ เลิกงานมันดึกมากนะครับ ก็วันนี้เขาจะมีเมนูนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะถ่ายทำตอนทำให้ได้เลยนะครับ มันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะทำอยู่2เมนูนะครับ เมนูนี้เอาอันแรกก่อนครับ อันแรกนี้ก็จะเป็นแบบต้มแซ่บนะครับ เนื้อวัวนะครับ แต่ว่ามันจะผสมผสานน้อยนึงนะครับ เพราะว่า มันจะแบบบัดจี๊ดทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะให้มันกลมกล่อมในส่วนของเหมือนต้มไก่นะฮะโอเค เห็นเมนูหนึ่งก็จะเป็น แกงนะครับ แกงเนื้อวัวนะ อันนี้นี่ แน่นอนอยู่แล้ว หอมแน่ลูกสาวร้องแล้วครับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนะ นี่ครับผมเรามาดูเลย หอมสามารถเจอบ้านนะครับ โอเคครับ มันต้องอันเดี๋ยวเข้ามาชิมกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข้าว2อันนะพอดีเผื่อจ้างภาพเป็นตัวนะครับ ช่างภาพนะครับโอเคชิมนะครับขออนุญาตชิมนะครับผม อันนี้ของช่างภาพมันจะน้อยหน่อยนะครับ ของผมนี่จะกินนักหน่อย อ้าวเอานี้ก่อนนะครับ เปรี้ยวนำนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเปรี้ยวนำเลยครับ เปรี้ยวจี๊ดหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นมันเหมาะสำหรับกับแกล้มนะครับ โอ้ ชิมตัวนี้ก่อนเนาะ ว่าเป็นจะใดนะครับ โอ้ยมีสมุนไพรพอแล้ว น้ำนี่เน็ตขนาดเลย เหมือนต้มแซ่บเหมือน เขาไปเอาร้านอาหารเลย แต่ว่ามันจะได้ในส่วนของสมุนไพรที่เยอะกว่านะครับ โอ้โหได้อารมณ์ตรงนี้ละสดแดงๆ พริกแดงๆ เพื่อนๆลองไปทำดูก่อนครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มแกงอ่อมเขาก่อนนะครับ แกงอ่อมนี่ได้ความมันเนาะได้ความมันของเนื้อนะครับ แล้วก็โอ้ได้ความเข้มข้นของอันพริกที่เราทำนะฮะ ขิงข่าจักไคร้หัวข่า พร้อมชุดเลยนะครับ หลำแน่นอนเนาะเพื่อนๆเนาะ เรามาดูกันนะครับ แต่ผมจะบอกว่า <coughs> ไม่ได้ทำคลิปมันกับเมินนะครับก็แนะนำกันเลยครับว่าจะให้ทำคลิปแบบไหนนะครับเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆนั้นคอมเมนต์มาแนะนำผมพ้องนะครับเพื่อการเดินทางไปข้างหน้านะก็ตรงนี้ ก็ไม่ได้ว่าอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆมีเพื่อนหลายคนแนะนำมานะครับผมก็เก็บมาเป็นข้อมูล ในส่วนที่ผมจะพัฒนาต่อไปนะ มาจิ้มนี่เลย โอ้ยแกงอ่อมเนี่ย เอา แกงอ่อมเนื้อวัว แต่นี่ไร วันนี้ลำเนอะ ลำหมายถึงว่าอร่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ให้ทีมงานช่างภาพเพื่อนกินนะครับ นี่อร่อยมาก นี่มันเป็นแบบ ผมจะบอกว่า <coughs> มันแบ่งมาเป็นสองแนวนะครับตัวนี้คือมันเหมาะสำหรับกับแกล้มนะครับ อันนี้กับข้าวนะครับ ตั้งใจ ทำมาแบบสองแบบเลยนะครับกับแกล้มและกับข้าวนะครับ โอ้ยมีเงี้ย เพื่อนๆลองดูครับ กระดูกอ่อนๆแบบนี้นะครับใส่ปากเข้าไป ผมอยากใช้มือนะ ไม่เผ็ด ข้าวร้อนๆเยี่ยมเลย ไปขอจิ้มนี่เหมือนกัน วันนี้อาจจะเป็น เพื่อนๆครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า มันดึกเนาะกว่าจะเลิกงานมาก็3 ทุ่มมาถึงบ้านก็4 ทุ่มนะครับกว่าซื้อของมาทำนะครับโอ้ ดึกอ่ะครับ ยังได้ก็ขอช่วย สักหัวใจหนึ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันครัวหน้าบ้านByนิรันดร์หน่อยนะครับ ตั้งใจทำครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับหรือว่าเพื่อนๆกันนะครับที่ว่า แนะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของผมแนะนำในการทำ YouTube นะครับอันนี้ขอบคุณแต่เลยนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมเอาปูแกงให้กั้มนะครับแล้วก็จะกินข้าวนะครับแล้วก็ กินกำสกำก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ มา อิ่มละ โอเคครับ เยี่ยมมากครับเพื่อนๆลองไปทำกันครับถ้าถามว่า อยากจะได้สูตรของครัวหน้าบ้านByนิรันดร์หรือว่าในการแกงกันอ้อมพวกนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะครับถามมาใต้คลิปกันเลยครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่ามันเป็นสูตรเหนือเนาะ บางทีเพื่อนๆอยู่อีสานอยากจะกินสูตรเหนือพ่อก็แลกเปลี่ยนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ผมไปเห็นคลิปของเพื่อนๆนะครับหรือว่าเห็นคลิปของใครผมก็อาจจะถามสูตรตรงนั้นเพื่อมาผสมผสานในการทำ อาหารนะครับผมเป็นคนชอบทำอาหารนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ผมจะกินข้าวต่ออยู่นะแต่จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าดึกแล้วนะครับ แล้วก็คลิปมันจะยาวไปนะครับ ก็อย่างไรช่วยฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับครัวหน้าบ้านByนิรันดร์นะครับแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ